Look, look, Marty Mark.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องฮันโซเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงมาเล่น ไอ ดี กากๆแบบนี้นะ โอเค คลิปนี้ผมไม่ได้จะมาเล่นให้ดูนะทุกคน คลิปนี้เราจะมาทำการไอ้ทำตามคอมเมนต์ที่คนมาบอกนะครับ ที่ว่าไอ้มันมีคนถามผมมาว่า พี่พี่เล่นยังไงเวลาสลับเล่นหลาย ไอ ดี เว้ย คลิปนี้ผมจะมาสอนทั้งหมดเลย การสลับการเล่นหลาย ไอ ดี คือเราไม่ต้อง เราไม่ต้องเข้าไปทานรหัสนะครับ ไม่ต้องทานรหัสหรือต้องตัดเฟซอะไรทั้งสิ้นนะ ไม่ต้องตัดไม่ต้องทาน ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ โอเค งั้นเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้คือ ไอ ดี รีเนาะ เราจะทำการรีนะ อัพ อย่างแรกครับทุกคน เราต้องมีแอปนี้ แอปนี้เลยนะครับ แอปเขียวๆ แอปนี้นะ โอเค กดเข้าไป กด Android กด Data แล้วก็เลื่อนเลื่อนลงมาไฟล์ One Piece นะครับ แล้วก็กดแช่ กด Rename แล้วก็ใส่ตัวอะไรก็ได้ครับ ตัวหนึ่งปั๊บ แล้วก็เข้าตั้งค่าตรงนี้ เข้าไปตั้งค่า ตั้งค่าเสร็จที่จัดการแอปปั๊บ ไปนะครับ แล้วเราไปที่ไฟล์ตัวนี้นะครับ ไฟล์ One Piece เนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับ ล้างทิ้งให้หมดไป หมดเสร็จ กลับมาที่แอปเดิม ปั๊บ rename กลับ ปึ๊บ โอเค เห็นไหมครับ ข้อมูลกลับมาเป็นสองคลิกเท่าเดิม โอเค เราจะไปดูกัน เห็นไหมครับ เห็นตรงมุมขวาไหมครับ เอ้ย ไม่ใช่มุมขวาดิ มุมซ้าย ตรงมุมซ้ายนะครับ มันจะเขียนว่าเบอร์ สี่ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ account account มันจะยังว่างเปล่าใช่ไหม ถ้าเรากดไปปั๊บ อย่างเงี้ย เอาแป๊บหนึ่งเน็ตล่มแป๊บหนึ่งครับทุกคน รอนิดนึง เออก็เน็ตตัวเองนี่ โอเค มันจะเป็นการสร้าง ไอ ดี ใหม่นะ ถ้าเรากดไปเลย เพราะฉะนั้นเราจะไม่กด เทคนิคคือ ไอ ดี เมื่อกี้นะครับ ผมทำการเชื่อมเฟซนี้ไว้ มันอยู่ในเฟซนี้นะ ไอ ดี เมื่อกี้ อธิบายก่อน ไอ ดี เมื่อกี้ผมเชื่อมเฟซนี้ไว้ แล้วเราก็รีเซ็ตใช่ไหมเมื่อกี้ เราทำการสลับเฟซนะครับ ไปเฟซจริงผม ปั๊บ กดออก กดเข้าเกมเหมือนเดิมนะครับ แล้วกดโอนย้ายข้อมูล กดเชื่อมต่อเฟซ ปั๊บ กดเข้าไป เห็นไหมครับ ตรง Account มันจะมีรหัส ไอ ดี ของเราไว้ นี่ครับ ประมาณนี้นะ มันก็จะเข้ามา ไอ ดี หลักของผมนะครับ ไอ ดี Roger ผม นี่นะครับ กลับเข้ามาใน ไอ ดี นี้ ประมาณนี้นะครับ การสลับ ไอ ดี เล่นหรือว่าการโอนถ่าย ไอ ดี สลับเล่นนะครับ แบบเล่นได้หลายๆ ไอ ดี ถ้าคุณมีเฟซหลายเฟซ คุณไม่ต้องใช้แอปโคลนเลยครับ แอปโคลนนะ ข้อเสียของแอปโคลนนะครับ คือคุณจริงอยู่ที่คุณเล่นได้หลาย ไอ ดี เว้ย แล้วมันจะสร้างแอปได้หลายแอป แต่มันจะกินเนื้อที่เครื่องคุณ แต่กรณีที่ผมทำนี้คือมันจะไม่กินเนื้อที่พื้นที่เครื่องคุณนะครับ แต่มันจะเป็นการสลับเฟซเล่นไปเรื่อยๆ ยิ่งเรามีหลายเฟซเราก็สลับเล่นได้ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้จบคลิปนี้มีแจก อี เอ็กซ์ เด้อบอกเลย แจกคลิปนี้แหละ ไป แจกเลย
I think the girls with their nails done now.